เข้ามาดิ
ครับ สวัสดีครับเอฟ
อ่า
ซี
อ่า
ทุกคนเนาะครับเนาะมาพอกับพ่อแต้มจาก
มามาเข้ามา
ครับผม
คลิปที่สอง
นี่คือ
นะครับ ก็
คณะ
ล่ำแล้วๆนะครับเนาะ
เข้ามา
ครับก็
ครับสวัสดี
เดี๋ยว
เพิ่นมาจาก
ครับผม
รอรอพร้อมๆกัน
ลำลูกกานะครับ ก็ถือว่าไกล
ดีครับ
ครับมานำกัน
ผม
ครับ
นักข่าวไหมแล้วเดี๋ยวนักข่าวไหมเว้ย
อืม
ป้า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 มานี่อยู่ใกล้ๆคุณงามนี่ป้านี่มานี่อีกอ่า
อืม
คุณงามหมดเออนั่งเอาแม่แล้วก็อยู่นู่นบนน่ะ นี่นะ
หน่อยยับเขาไม่อีกหน่อยยับเขาไม่
อ่า
ครับ
อีก
ครับยิ้ม
อืม
น้อยน้อยตัวใหญ่บังเขาหมดแหละ
เออว่าไปไง
ครับผมยิ้มที่สวยด้วยครับผมตอนนี้ผมถ่ายทอดสด ออกทั่วโลกนะครับผม
เอาหนึ่งสองสามโอ้ยสวยๆ
อืม
กำลังออกทั่วโลกอยู่นะครับ
หนึ่งสองสาม
ยิ้มนะครับผมโอเค
ครับ
มาได้เปิดกล้องใหม่ ข้อหาพระรวยไม่รู้ก้ดจ้าจริงจ้า
โอ บาทเดียว
เออ
เอาแนวทางใหม่เหรอเว้ยบาท
มาหาแนวทาง
ครับขอบคุณครับ
เอาเอาเอา
นะคุณแม่นุ้ย
ผม
ครับผม
เอ้ยกับ
ครับขอบคุณ
ใจเย็นๆ
ลูกหลาน
ครับขอบคุณ
พี่น้องเอ้ย
ทุกคน
ครับ
เดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวเลขให้เบิ่ง
ค่ะ ครับ
ครับ
มานี่
หลังจาก
เดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวเลขให้เบิ่งท้ายๆ
เรา
อืม
คลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ
ได้มาเปิดงาน ก่อน
ครับผม
กับปู
วันที่ยี่สิบสองคุณแม่
ครับ
นุ้ยพาลูกหลานมาเปิด เปิดงาน เปิดงานวันที่ยี่สิบสองเปิดก่อน
พอได้เข้า
อ่าเพราะว่า
พูดอันคุณเพิ่นสิส่งไปไกล
เป็นผู้มีบุญ เดี๋ยวนะ รับโทรศัพท์สักแป๊บนึง
ครับผม
จะแจ้งข่าว
ตามสบายได้ครับผม
ฮัลโหลครับผม
ฤาษีสมัยใหม่ <laughs>
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะกำลังไลฟ์สดอยู่ครับผม
เป็นเขาทัก
ไลฟ์สดดูนะดูนะ มีกี่ช่องนะเปิดเปิดบอกหน่อยดิ
อืม
เข้าไปดูเก้าแปดพารวยครับผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับผม
สิแม่นตัว
กับ
ว่าจะไปเฮ็ดไปเขาสิหัว
ครับผม
อ่ะครับผมนี่เปิด
ก็ วันนี้ คุณแม่มาประเดิม
ครับผม
มาจาก ลำลูกกา
ครับลำลูกกาเนาะ
คลองห้า
ครับผม
ปทุมธานีก็เรียก
ครับผม
ก็มาเปิดปฐมนิเทศ เปิดงานของวังจอกหลอก ในปีสองห้าหกหก
ครับผม
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสอง แต่ว่าสุดเสียดายว่าอยากให้มาลำในวันนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าภาพเก่าในอดีตจะย้อนไปได้ไหม
ครับ
เออ นี่ก็ขอฝากไว้ด้วยก็ขออนุโมทนาเด้อ พ่อปู่พ่อแก่ฤาษีก็ดี ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานก็ดี อ่าปู่พ่อแก่ทั้งร้อยแปดตน ตลอดถึงทั้งปู่พญานาคราชเทพบุตรเทวดาตนหนึ่งตนใดก็ดี
ครับ
ขอให้ผู้ข้าเป็นผู้ที่นำจิตดวงวิญญาณแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ สายบุญจงสำเร็จ จงสำเร็จสิ่งที่พึงปรารถนา ผู้ที่มีอาผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้มาฟ้อนมาลำถวายแต่ปู่ฤาษีก็ดี ปู่พ่อแก่ปู่ย่าก็ดี
ครับผม
ณสถานที่นี้ต่อไปจะเกิดแท้ๆคือจะเกิดปู่ ปู่ พ่อแก่ปู่พญานาคราช ทั้งแม่ปทุม
ครับผม
เอ่อก็จะปั้นขึ้นอยู่ตรงนี้นะจะทำจริงๆเพราะว่ามาบอกแล้ว แต่อันนี้ก็ปลื้มใจอยู่ขอให้งานบุญ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี้สำเร็จ รอบนี้นางลำเราผู้ใดสังเกตบ้าง ปู่สังเกตดูแล้วลำชุดที่สองนี่ก็ไม่ได้ยกอย่างเก่า
ครับผม
คนละท่าอันนี้เป็นหยาด
ธิดาฟ้าหยาด
อ่าธิดาฟ้าหยาด หรือหยาดมาจากฟากฟ้าสุราไร
ครับผม
อ่า คือผู้ใดได้ดูคลิปเด้อ ที่ฟ้อนชุดแรกอันนั้นเป็น เอื้นขวัญใช่ไหมคุณแม่
บายเก๋ตู่ขวัญค่ะ
อ่าบายสีสู่ขวัญ ก็จะมี คติธรรมอยู่หน่อยนึง
ครับ
ผู้ลำจะจำได้ไหม ปู่รู้จักละ คืออาจจะเป็นเลขมงคลในวันที่ สิบหกเมษายน
สิบหก ครับผม
ผู้ลำรู้จักอธิบายได้บ่ทำอะไรครั้งแรกเลย
บายศรีสู่ขวัญเหรอ
นั่นแหละ
ยกมือขึ้นกี่นิ้ว
อ่า
แต่สุดท้ายนี้
จำได้ไหม
อืม
รู้สึกว่าจะมีสามสามอะไร
แต่ตอนจบ กับ
โอ้ไม่ได้สังเกต
ตอนแรกอะของแท้ๆเลย
ครับผมตอนแรกครับครับผม
อืม ตอนแรก ตอนแรกมาตรฐาน ถ้าขาดตัวนี้ไปไม่ได้
ครับผม
โอ้
โอ
โอ้
เบิ่งมือเบิ่งมือปู
อืม้
ครับผม
เด้อพี่น้อง
ถ้าขาดตัวนี้ไป
เบิ่ง
อืม
ไม่ได้
เบิ่งมือปูคือยกขึ้นนิ้วหนึ่ง
ครับผม
อืม
ข้างละนิ้ว
หนึ่ง
ครับผม
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี
เบิ่งสังเกตเบิ่งปูนำเนาะครับเนาะ
ที่ปู่ เล่าไปเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะเป็น อ่าปู่มา อ่า เข้าปู่หรือเทียมปู่ ยกนิ้วมือขึ้น พี่น้องสังเกตดูไหมว่ายกมือขึ้นกี่นิ้ว นะครับงวดนี้ถ้าไม่มาตัวนี้ ปู่บอกว่า ไม่ต้องซื้อให้เสียตังค์ประมาณนี้ คือหนึ่ง นะครับหนึ่ง
อืม
หนึ่งมาแน่นอน
หนึ่ง
ครับหนึ่งมาแน่
คืองวดที่แล้วเก้ามา
อืม อืม
งวดที่แล้วเก้ามางวดนี้หนึ่งมา
หนึ่งอะไรเนาะปู่เนาะ
<laughs>
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งปู่เอา
เออ
เอาให้ดังเลย
เออเอาให้ดังเลยวังจอกหลอก
ครับเอาให้ดังเลย
ให้ดังเลยหลายช่องปู่
อืม
อีกตัวหนึ่งไม่
เอฟ ซี ทางบ้านคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาปัญหาเอา
คอมเมนต์มาหน่อยครับผม
ตรงตรง
คอมเมนต์มา
เอาตรงตรง ปู่จะอยู่อย่างนี้ไง
อืม
ปู่ฤาษีก็ดี
กระดาษเนาะ
มาลืม
นะ ปู่แก่แล้วปู่จะอยู่ทำไมอย่างนี้ จ้ะ จ้ะ เอา
โอ้
ให้ตรงๆเลยปู่ไม่ต้องให้ปัญหา จ้ะ ให้ออกตัวนี้เนี่ยปู่ไปเหยียบไว้เลย
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ครับผม
หนึ่งเก้าห้า
อืม
เนี่ยมาตั้งหลายช่องเนี่ยเขาจะได้ช่วยปู่
ใครจะไปบอกให้ใคร
อย่าบอกใคร
อะไรนี่
ถ่ายช่อง
กระดาษของ กระดาษทิชชู่
กระดาษทำเลยล่ะ
เช็ดหน้า
เอาเช็ดเงี้ยเช็ดหยังของพวก
หนึ่งเก้าห้า
เช็ดเงี้ย
เอา มาเกี่ยวกระดาษเขียนเนี่ย
ไปเขียนตัวเลขไง
เอา
โอ้ยผมแบบเลี้ยวเห็นแนวอื่นเว้ย
โอ้
เอาตรงๆนะปู่เนาะ
ผู้นี้ก็ได้
นั่นแหละช่วยปู่สักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ปู่แก่แล้ว
อืม
นั่นนะปู่อยู่ปู่ก็เห็นไหมล่ะปู่นอนแบบนั้นน่ะ ปู่จะอยู่แบบนั้นนึงไง
ปูก็ยืนยันคำเดิม ตัวเก่า หนึ่งเก้าห้า
เอาตัวนี้แหละให้ให้มันออกตัวนี้แหละ
บอเขียนเอา
เขาเขียนเอา
ปู่ก็จะได้มีบ้านอยู่ดีๆอย่างนี้มีไฟลง
เขียนเอา อืม อืม
น้ำเงิน
ร้อนก็ร้อน ยี่สิบสองเนี่ยให้เขาไปเลยตัวเนี้ย
โอ้โหไปกันใช่ไหม
น้ำเงินนี่นี่
ให้มันออก จ้ะ นั่นแหละปู่ก็ปู่อยู่นี่ปู่ก็ดูแลปู่ด้วย เนาะ นั่นแหละหนูก็ทำได้แค่นี้แหละปู่ ปู่จะเคี้ยวหมาก หมากมีไหม
ปูอยากเคี้ยวหมาก พี่น้อง เอฟ ซี มีหมากบ่เนาะ มีคำหมากคำพูบ่เนาะ
แม่ไปเอาเลย
มีแล้วค่ะกำลังไปเอา
นี่ตั้งแต่แอดมาถ่ายทำมีมื้อนี้ปูอยากเคี้ยวหมากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าปูจับปนปั่น
เนาะปู่ก็ ดูดูแลปู่เขาด้วย
ครับผม
ศูนย์อะไร ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้า
นี่นะ
จ้ะ ก็นั่นแหละให้ตัวนี้เนี่ยปู่ให้ตัวไหนมาก็ให้ออกตัวนั้นเนี่ย จ้ะ ให้ให้ออกอันนี้แหละ ให้ออกอันที่ปู่ให้นี่เนี่ยเขามาหลายช่องเขาจะได้ได้
ครับผม
ครับปูเป็นโมปู
ช่วยปู่
สองตัวน้ำสองตัวน้ำ
ช่องตัวใด
สองตัว
สองตัว
สองตัวเก้า
เก้า
เก้าศูนย์กับเก้าห้า
เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้า
เอ้ยเก้าเก้าศูนย์กับศูนย์ห้า
อ่ะเก้าเก้าศูนย์กับศูนย์ห้า
ห้าโอ้
เก้าศูนย์
เอาเก้าศูนย์เลยป่ะ
เก้าศูนย์กับศูนย์ห้า
เอาตัวแดงๆแล้วเนาะ
เป็นล่าง เอาตัวแดงจึงขึงรถเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
มาปู
ปู
วงเลย
ปูเคาะหยังปูเคาะหยัง
เน้น
ปูปู
วงกลม เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ
ซึ่งปูเพิ่นก็ให้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอานี่ครับผม นี่ครับ เป็นโอกาสที่ดีที่พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ ทางคณะมาจาก
เก้าศูนย์
ลำลูกกา
ลำลูก
กำลูกกา
ศูนย์ห้า
ลำลูกกา
มารำถวายปู่
หนึ่งเก้าห้า
ทีนี้ปู่ก็เลยโปรดผายหรือแบ่งปันแนวทางให้
ครับแคปหน้าจอครับผม
หนึ่งเก้าห้า
ปู่ฤาษีนะครับเนาะโค้งสุดท้าย
เก้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับผมแคปหน้าจอไว้
ครับ
ปู่งวดนี้บอกว่าถ้าไม่มี หนึ่ง ไม่ต้องหนึ่งข้าวกิน
ครับสุกๆมันๆกันนะครับเนาะวันที่สิบหกเมษายน
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับปู่ฤาษีวังจอกหลอก
ครับผม
ครับ หนึ่งเก้าห้า เก้าศูนย์ศูนย์ห้าครับบวกบนบวกล่างไว้นะครับเนาะ
เอาแอดดึงภาพเข้ามาใกล้ๆแล้วพี่น้องซี่แคปหน้าจอไว้ครับผม
ผม ครับผม สุกๆมันๆกันสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะไว้พอกันคลิปหน้า
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
แต่เคี้ยวได้บ่ล่ะ